ส่งงานครับ CRV Gen ห้า เครื่อง สองจุดสี่ นะฮะ คันนี้เป็นโปร เจ็ดพัน นะครับ ก็มีตั้งวาล์วล้างลิ้นอะไรทุกอย่างครบหมดทุกอย่างนะฮะ แล้วก็remap กล่องหลัก บวกกับจูนแก๊ส แอล พี จี AC Stag Real Time นะฮะ คันนี้เดิมสนิททุกอย่าง เดี๋ยวมาดูกันว่าวิ่งยังไงนะครับ ลิ้นไม่หลีแล้ว ไม่หน่วงแล้ว แล้วก็จูนแก๊สเนียนๆนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะจ๊ะ คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ คันนี้นี่แบบกล่องหลักแล้วก็จูนแก๊ส AC Stag นะครับ Real Time